สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันกับเปียกทางช่องนิสสันน่าใช้ครับแล้วก็พบกับเปียกได้ที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองครับวันนี้นะครับเปียกก็จะมาอัปเดตเรื่องรถ Nissan Kicks นะครับผมตัวนี้เป็น Autech นะครับ ลูกค้านะครับเป็นของคันนี้นะครับเป็นของพี่ออฟนะครับพี่ออฟก็ทำการจัดไฟแนนซ์กับเปียกนะครับก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับก็กระบวนการต่อไปคือรอรถนะครับ รถก็มาแล้วครับผมหมายกำหนดการของพี่เขานะครับก็ประมาณ3 เดือนนะครับ จองวันที่14 เดือน 8 นะครับวันนี้วันที่ 1 เดือน 10 นะครับก็ประมาณ 1 เดือนครึ่งครับผมก็ลงตัวพอดีครับนะครับดีใจทั้งเซลล์นะครับดีใจทั้งผู้รับนะครับผมทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับผมก็หมายกำหนดการมาโอเคมากครับผมนะครับวันนี้เปียกก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของคันนี้นะครับ มาวันนี้พี่ออฟอยากรับวันนี้เลยครับเปียกจัดให้ครับผมนะครับก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมครับมีการติดตั้งฟิล์มนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฟิล์มเซรามิก Hi-Kool รับประกัน7 ปีนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านข้างก็ ด้านหน้า 40% นะครับด้านข้าง 60% นะครับผม นะครับ ก็ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้ครับนะครับ ตามที่พี่ออฟต้องการนะครับเปียกก็ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในส่วนของภายในครับผมนะครับมาดูภายในกันครับ ภายในก็ติดตั้ง พรมนะครับผมผ้ายางรองพื้นนะครับเรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับตัวนี้เป็น Autech นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับ ด้านหลังก็เรียบร้อยครับผมนะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันครับ ถาดรองนะครับผมถาดรองวางสัมภาระนะครับผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ถาดรองวางสัมภาระนะครับรถจะได้ไม่เปื้อนนะครับ โอเค ครับผมกระบวนการต่อไปนะครับก็คือ PDI นะครับผม 99 จุดนะครับผมนะครับเสร็จจากPDI ก่อน PDI ก็จะล้างรถก่อนนะครับค่อย PDI นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่ออฟรับรถ6 โมงครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะเป็นคลิปส่งมอบนะครับผมของพี่ออฟนะครับผมโอเคครับวันนี้เปียกขอลาก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ